เอาจริงนะอันนี้ออกมาตีกับหวยอ่ะ
คือซื้อสามเลขว่างั้นใช่ป่ะ
มันออกมาเหมือนหวยเพราะอะไร ในเมื่อคุณซื้อหวยคุณซื้อหวยใช่ไหมคุณก็ซื้อตัวเลขเลขท้ายอย่างเงี้ยคุณก็ ในลอตเตอรี่เนี่ยเขาจะพูดละเลขว่าเรียกเลขท้าย3ตัวอ่ะอันนี้ให้เกียรติไงเลขท้าย3ตัวแต่หวยคือ3ตัวตรงหรือ3ตัวโต๊ด
อืม
สิ
ปกติเวลาเขาซื้อหวยที่แบบไม่ได้ถูกกฎหมายคือใต้ดินอย่างเงี้ย
อ่ะ
เขาซื้อกันกี่ตัวสองตัวหรือสามตัว
มีซื้อ2ตัวกับซื้อ3 ตัว
สองตัวก็มีถูกป่ะ
มีซื้อ00ไงก็มี
อ๋ออ๋ออ๋อ
กับซื้อ3ตัวซึ่งมันทำให้การออกรางวัลเนี่ยมันเขาเรียก3ตัวตรง3ตัวตรงคือทั้ง3หลักที่ซื้อสมมุติซื้อ151
อืม แล้วออก151เป๊ะอันนี้เรียกว่าสามตัวตรง
นั่นน่ะ 3ตัวตรง
อ่ะถ้าเป็นสามตัวสลับ
มันก็จะสลับได้หลายแบบ3 ตัวสลับ
อันเนี้ยคือโต๊ดป่ะอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าโต๊ดเหรอ
ใช่คือโต๊ดซึ่งคุณซื้อโต๊ดแต่มันตรงคุณก็ได้อยู่ดีมันออก1สมมติ1 2 3ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
คุณก็ได้1 2 3อันนี้คือตรงทื่อๆแต่ถ้าเกิด3ตัวแบบสลับหลัก
อ่าโอเค
คุณมีฟรีแบบว่าในการสลับได้หลักกี่แบบ
ก็ 132 231
เออ
213 312 อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโต๊ดคือ
อะไรก็ได้ ก็โต๊ดอะ
ใช่อ่ะโอเคก็คือเขาออกมาแล้วก็ใช้หลักการเดียวกัน
นะ ถูกต้อง
อืมเออก็ออกมาชนจริงๆเนาะ
เนี่ยที่รู้ไม่ใช่อะไรไม่ได้เป็นคนซื้อหวยนะแต่ชอบเรียนเลข
แต่เรียนเลขไม่จำเป็นต้องโต๊ดไหมคะ
ภาษาพูด
อ๋อเหรอ
เรียนรู้เอาจากแม่บ้านเรียนรู้เอาจากตรงนั้นซึ่งมันก็จะประมาณอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังก็จะ happy ตรงที่ในเมื่อถ้าไปซื้อหวยเนี่ยเจ้ามือเขามีอั้นถูกไหม
อืม
สลากอันนี้ไม่มีอั้นนะจ๊ะ
ทำไมเขาถึงมีอั้นนะมันเป็นเลขที่คนซื้อเยอะเกินไปอย่างเงี้ยเหรอ
พอคนซื้อเยอะเจ้ามือเขาไม่ไห
เขาบริหารจัดการความเสี่ยงเงี้ยเหรอ
วจะจ่ายมันก็จะมีตั้งแต่ ซื้อจ่ายซื้อครึ่งราคาจ่ายอะไรเงี้ยถ้าอยากซื้อก็ครึ่งนึงนะถูกก็เอาครึ่งนึง
อืม อืมอืม
มีเงื่อนไขให้เลือก
อืม
Green Morning Show.